สวัสดีครับทุกคนครับ ในชีวิตของเราคนหนึ่งนะครับ จะมีสักกี่คนที่มีโอกาสที่จะมีส่วนร่วมที่ในการช่วยชีวิตคนหรือเพื่อนมนุษย์คนอื่นนะครับ ผมเนี่ยเป็นหมอนะครับ แต่ว่าเรื่องของการช่วยเหลือชีวิตคนจำนวนครั้งเนี่ยก็ต้องยอมแพ้ผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าเจมส์คริสโตเฟอร์แฮร์ริสันนะครับ เขาเป็นผู้ชายชาวออสเตรเลียนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเขาเพิ่งเสียชีวิตลงนะครับ วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ทางประเทศออสเตรเลียออกมาสรรเสริญวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ของเขาตลอดชีวิตที่เขาช่วยเพื่อนมนุษย์มานะครับ คริสโตเฟอร์ แฮร์ริสันนะครับ เกิดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก นะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับ เขาก็เติบโตมาจนถึงวันหนึ่งเขาอายุ สิบสี่ ปีนะครับ เขาประสบอุบัติเหตุที่ต้องมีการผ่าตัดบริเวณหน้าอก แล้วก็ต้อง มีการถ่ายเลือดให้เลือดจำนวนมากนะครับ ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นหนี้บุญคุณของคนที่ให้เลือดเขา ทำให้เขารอดชีวิตมาได้นะครับ เขาก็เลยปฏิญาณกับตนเองว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยเขาอายุมากพอหรือเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็จะอยากจะบริจาคเลือดของเขาให้กับ เพื่อนมนุษย์คืนบ้างนะครับ แล้วไปที่ออสเตรเลียนะครับ เขาก็อนุญาตให้คนเนี่ยบริจาคโลหิตได้ตอนอายุ สิบแปด เขาก็ไม่รอช้านะครับ อายุ สิบแปด ก็เข้าสู่การบริจาคโลหิตเหมือนที่เราทราบกันนะครับ ทีนี้เนี่ยเรื่องมันมีอยู่ว่า ทางการออสเตรเลียหรือว่ากาชาดออสเตรเลียเนี่ยตรวจพบนะครับ ในเลือดเขาเนี่ยมีแอนติบอดีนะครับ แอนติบอดีก็คือเป็นตัวที่มีฤทธิ์ต่อต้านต่อของบางอย่างนะครับ ซึ่งเขามีแอนติบอดีต่อแอนติเจน ดี นะครับ คือเป็นแอนติเจนในหมู่เลือดนั่นเองนะครับ ในหมู่เลือดที่เราทราบกันเนี่ยมันจะมี A B O อย่างนี้นะครับ แต่ว่ายังมีหมู่เลือดอื่นๆอยู่ที่มีแอนติเจนติดอยู่บนหมู่เลือดนะครับ แล้วก็ในแต่ละประเทศในแต่ละชนชาติเนี่ยก็จะมีความแตกต่างของหมู่เลือดเนี่ยแตกต่างกันไป ทีนี้ออสเตรเลียเนี่ยนะครับก็จะมีคนที่มีหมู่เลือด ดีเยอะนะครับ หมู่เลือดดีเนี่ยก็จะมีผลต่อคนที่เป็น อาร์ เอช นะครับ อาร์ เอช ก็คือ เป็นหมู่เลือดอีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่งคนกลุ่มนี้นะครับจะเกิดปัญหาก็ต่อเมื่อถ้าคุณแม่นะครับมีหมู่เลือด อาร์ เอช negative ก็คือไม่มีแอนติเจนนะครับ แล้วเวลาตั้งครรภ์ลูกเกิดมี อาร์ เอช positive ขึ้นมา ปกติเลือดแม่กับเลือดลูกเนี่ยมันจะไม่เจอกันนะครับ เนื่องจากว่ามันมีบริเวณรกหรือสายสะดือเนี่ย คอยกรองเลือดลูกเลือดแม่ เพราะถ้าเลือดลูกกับเลือดแม่เนี่ยมาเจอกันเนี่ยบางทีเลือดมันไม่ตรงกัน หมู่ไม่ตรงกัน เช่น ลูกอาจจะได้หมู่เลือดมาจากคุณพ่อนะครับ จากยีนของคุณพ่อ ถ้ามันมาเข้ามาใน circulation หรือระบบไหลเวียนเลือดของคุณแม่เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะเกิดทำร้ายซึ่งกันและกันได้นะครับ นี้ปัญหาก็คือเจ้าโรคนี้คือ ช่วงเวลาที่มีการคลอดลูกเนี่ย โดยเฉพาะมีการผ่าตัดคลอดเนี่ย มีการดึงเอารกออกมาอย่างเงี้ยครับ มันจะมีบางครั้งที่หมู่เลือดของลูกเนี่ยไหลลีกผ่านรกเนี่ยเข้าไปใน circulation ของแม่ได้ ทีนี้คนที่เป็น อาร์ เอช positive ก็คือลูกเนี่ยนะครับ ก็จะไปกระตุ้นให้คุณแม่ที่เป็น อาร์ เอช negative เนี่ยที่ ไม่มี แอนติบอดีเนี่ยสร้างแอนติบอดีขึ้นมา และแอนติบอดีนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะไปจับหมู่ อาร์ เอช positive ของเด็กหรือทารกเนี่ย ทำให้เม็ดเลือดของทารกที่ยังไม่แข็งแรงเหมือนผู้ใหญ่เนี่ยแตก ซึ่งเป็นชื่อโรคว่า Hemolytic Disease of Newborn หรือว่า เอช ดี เอฟ เอ็น นะครับ ซึ่งในออสเตรเลียเนี่ยมีคนเป็นแบบนี้เยอะนะครับเขาบอกว่าถ้าคนเป็นโรคนี้นะครับโอกาสเสียชีวิตใน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เด็กเกิดมาก็จะไม่รอดชีวิตนะครับ ทีนี้พอคุณเจมส์แฮร์ริสันนะครับรู้ว่าเขาเนี่ยมี แอนติบอดีต่อ แอนติเจน D เนี่ยเขาก็เลย ถูกร้องขอจาก สภากาชาดและตัวเขาเองก็มีความต้องการที่จะบริจาคเลือดอยู่แล้วนะครับ ให้ช่วยบริจาคเลือดนะครับเพื่อเอาไปผลิตเป็นยานะครับออกมาฉีดให้กับคุณแม่กรณีที่ตรวจพบว่าคุณแม่กับลูกเนี่ยเลือดไม่ตรงกันเพื่อป้องกันไม่ให้เลือด ทำลายเลือดลูกนะ เขาเนี่ยทำอย่างเงี้ยเรื่อยมาตลอดเวลาตั้งแต่อายุ สิบแปด จนถึงอายุ แปดสิบเอ็ด ปีนะครับ ที่อายุ แปดสิบเอ็ด ปีเนี่ยเขาไม่ได้อยากเลิกนะครับแต่ว่าออสเตรเลียมีกฎหมายว่าจะไม่รับบริจาคโลหิตจากคนที่อายุเกิน แปดสิบเอ็ด ปี อาจจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยเขาถึงถูกร้องขอให้หยุดการบริจาคเลือดนะครับ รวมทั้งหมดทั้งปวงนะครับเขาให้เลือดไปทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ครั้งนะครับเรียกว่าให้เกือบทุก สาม สัปดาห์มาตลอด ห้าสิบเจ็ด ปี นะครับแล้วก็ เขาเคยมีตำแหน่งเป็นผู้ที่มีสถิตินะครับให้บริจาคเลือดเนี่ยสูงที่สุดในโลกมาแล้วนะครับ แล้วก็เขาเองเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับมีส่วนร่วมในการที่จะช่วยเหลือชีวิตเด็กนะครับป้องกันไม่ให้เกิดภาวะเม็ดเลือดแตกนะครับอย่างที่กล่าวไปนะครับก็ ต้องบอกว่าเป็นวีรบุรุษ ที่อยู่เบื้องหลังนะครับการอยู่รอดปลอดภัยนะครับของเด็กๆหลักล้านคนนะครับแล้วก็เด็กๆเหล่านั้นนะฮะหนึ่งก็คือลูกของเขาเองนะครับลูกของเขาเองแล้วก็มีหลานของเขาอีกสองคนที่ ได้เลือดหรือว่า ส่วนผสมของแอนติบอดีนะครับ จากตัวเขานะครับ ก็นำเรื่องมาเล่าให้ฟังนะครับถ้าประโยชน์เช่นเคยคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆของท่านนะครับอย่าลืมนะครับอยู่ผมหมอนัทนะครับเพราะผมไม่อยากทุกคน ป่วยครับ